โอเคเราลุยกันใน mission ที่สอง
อ้าวใครคว้าสโมกแดงเนี่ย
ฉันชักจะเริ่มหนวกหูไอ้พวก
บันเทิงแล้ว
squad ในนี้ละ
ใช่
หนีหนีหนี
เราต้องลิ
รถบนเขายิงลงมา
เราจะแดดตรงไหนนะเพื่อน มาร์คโอเคเห็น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 
เห็นไหม
ไปไปอีกไปอีกเข้าเอาบ้านเอาบ้านเอาบ้านเป็นกระบัง
ลงหินแป๊บลงหินลงหินลงหิน
เพียบเลยเพื่อน
เป็นเขามันยิงลงมารถถัง
เพื่อนเพื่อน
พลทหารราบข้างบนเพียบเลย
เพียบเลยเหรอข้างบน
ใช่
เห็นละ
แถวนั้นเราไม่รู้อะไรสักอย่าง
กี่เมตรวะน่ะจะได้ปรับไปโอ้โห
แล้วเท่าไหร่วะ เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสี่สิบสามเมตรเจ็ดร้อยสี่สิบสามเมตร
มองไม่เห็น
โอเครับทราบจะได้ยิงหยอดให้
ประมาณประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบ อุ้ยเฮียบ้านยิงอะไรวะน่ะ
บ้านยังไม่เจอใครเลยเลย
อ๋อ artillery ลง
ตลาดซ่อมรถถังให้หน่อยดิเออผมลืมเลย
ริวริวทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายวิ่งอยู่ทางซ้ายวิ่งอยู่
ซ่อมซ่อมเหรอ
ซ่อมซ่อม
ตาย
ในรถถังน่าจะมี
บึ้มไปแล้ว
สวย
ทูคิดอยู่
เหมือนจะเห็นเป็นอ่า
เดี๋ยวซ่อมคนแป๊บนึง
เป็นค่ายพวกมันหรือบอกค่ายเล็กๆอยู่ตามป่าเห็นไหมเนี่ย
ตรงไหนเพื่อนยิงยิงยิงชี้เป้าเลยยิงชี้เป้าเลย
ตรงเนี้ยโน้ตเนี่ยเนี่ยมันนั่งอยู่อะ
โอเคโอเคเซียเซียเซีย
โอเค
โอเคละละ
ต้องลงรถไหมหรือว่า
โอ้
โอ้
ไม่ต้อง
โหชีต
โห น่าจะนั่งนั่งอยู่แล้วหลับเลยเม็ดเมื่อกี้
ใช่น่าจะหลับเลยนะ เพื่อนอะไรเพื่อนไหนละ
บนนู้นด้วย sniper
จัดได้ปะเอาปืนกลยิงเลยเพื่อนถ้าถ้าใช้ถ้าใช้
ไม่ใช่พลทหารราบ
เอช อีมากเกินไปเดี๋ยวกระสุนเราหมด
จัดการได้ ได้เลยงั้นยิงจนหยอดไปแล้วกัน
หัวแตกเลยว่า
ค่อยยิงนะค่อยยิงเดี๋ยววัดระยะให้เดี๋ยววัดระยะให้
แตกขารถ
ร้อยแล้วเกิน
ระยะประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบสองเมตร
โอเคตั้งไว้แล้วเจ็ดร้อย
อุ้ยข้างบนมาเยอะมากบอกเลย
โอ้ย
สองสามคนอะ
ไม่ตายวะ
แล้วทำไมรถถังกูไม่มีปืนกลวะเนี่ย
พลาดแล้ววะโน้ตอุ้ย
อุ้ยแดงหมดทั้งคันเลยทีนี้
เดี๋ยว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 กำลังซ่อมอยู่
เพื่อนข้างในรถถังเราแย่มากบอกเลยข้างในเพื่อนเราแย่มาก
แตก
เราเข้าไปไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรถถังเพื่อนเราระเบิดแล้วเห็นปะ
วงแตก
ต้องซ่อมแล้ว
เดี๋ยวควัน
วงแตก
รถถังกลายเป็นโกโก้คันไปแล้ว
เห็นไหมกลายเป็นโกโก้ควันมาแล้ว
แค่เป็นโกโก้กัน
โอ้
ตาย
เดี๋ยวถ้าถ้าไปแล้วบอกนะเดี๋ยวจะยิง support ลงมาจากข้างล่างเดี๋ยวจะเอาปืนนี่นี่ยิง
นี่แล้วขยับออกมาเป็นไงวงแตก รอบนี้มันโดนล็อกอ่ะ
โอเคเพื่อน
มันโดนเหมือน เอ ที ล็อกอ่ะขยับแล้วมันไม่หายล็อกไม่หายแจ้งเตือนผมก็เลย
อย่ามาอยู่หน้าปืนนะ
เหยียบมิดไม้เลย
เออว่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวตัวเหมือนผู้การคนนั้นอีก
ทำไมผมโดนสะเก็ดแล้วด้วยเนี่ย
จะไปแล้วบอกนะ
มีหมอไหม
ระเบิดเลยนะตรงเนี้ย
มีมี
โอเค เพื่อนเนี่ย
เฮ้ยโน้ตคนแดงโน้ตชิบหายแล้ว
หมอเหมือตายอยู่ด้วยกันนั่นแหละตาย
เพื่อนถอยถอยถอย
เอ็ดไว้
กันต่อ
ถอยเลย
เอ็ดไว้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 
ใช่ใช่
เพื่อนถอยถอยถอย
ไปไป
ถอยโดนเลย เอาเลยเพื่อนถอย
ไม่ตายเหอะ
ตายสิ
ควันแดง
ใครมันมาปาตรงนี้วะ
ตายมันรู้ตำแหน่งเราได้ไงวะเนี่ย
มารู้ตำแหน่งเราได้ไงวะ
มันรู้ตำแหน่งเราได้ไงวะยินแค่ ไม่ตายเถอะเฮ้ยบอกบอกเพื่อนหน่อยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาควันแดงควันแดงเพื่อนข้างหลัง
เดี๋ยวเพื่อน
ตัวประกันเลย
เฮ้ยควันแดง
เพื่อนข้างหลังเพื่อนข้างหลังอย่าขึ้นมาอย่าเข้ามาครับอย่าเข้ามาข้างหน้าเป็นควันแดงครับอย่าเข้ามา
พลทหาร เราถอยไปอีกไหม
จะเข้าไปถึงเลยครับ
ถอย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 
มาแล้วมาแล้วควันแดงมา
พอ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 ตรงนี้แค่นี้พอแค่นี้พอละ
นี่มันถือว่าเป็นตัวประกันป่ะเห็นมันถือปืนอยู่ถ้าจับได้
มีคน
เฮลี่ลงละ เฮ้ยเพื่อนเห็นปะข้างหน้าริวขึ้นขึ้นขึ้น gunner ขึ้น gunner ซีดเลยขึ้นเฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นพลปืนข้างหน้าเลยเพื่อนข้างหน้าเลย
รับทราบ
เพื่อนวิ่งวิ่ง
เชี่ยทำไมมันสูงไกลจังวะ
วิ่งมาเราถังละวิ่งเพื่อนโอ้โหเห็นปะข้างหน้านั่งอยู่
จุดรับเลยครับ
เห็นโอเค
มาไปแล้ว
เก็บเพื่อนสวย
เชี่ยหัวระเบิด
ส่องบนเขาดิบนเขาฐานมันยังอยู่ปะ
รับทราบ
โอ้ยเฮียเฮียนั่น่ตายอนาถมาก
เอ อฐานสีเขียว
ไอ้เฮียนั่นตายอนาถมากข้างบนอะ
ไหนวะ
ตรงฐานเขียวๆข้างบนเมื่อกี้ตายอนาถมากข้างบนอะ โอเคเร็วเดี๋ยวเราเดินตามถนนเข้าไปเลย
ทราบ
เรา support เพื่อนเราเพื่อนเราล้มเห็นปะ ทางซ้ายมีเพื่อนเราล้มอยู่คนหนึ่งเข้า
ไหนวะ
support เลย
โอเค
ตรงฮอลงจอดเราค่อยไปตรงทางฮอ เดี๋ยวจะพยายามเล็งทางซ้ายไว้
ไหนวะหอ
ข้างหน้าเลยตามถนนตามถนนไปจะมีฮอจอดตรงหน้า
ทราบ
เหมือนมารับคนเจ็บหรือเปล่า
ทำรถผมมั่งดิ
โอเคเจอแล้ว
จับเบสมีใครจะมาไหมครับจับเบส
ตอนนี้เราเข้ามาในเขตศัตรูแล้วนะเพื่อนระวังเอาไว้ด้วย
เราจะแดด รับทราบลองฮอลองชนฮอลองชนฮอ
ได้เลย อุ้ยเท่ระเบิด จะเท่ไปไหนวะเกมนี้
ไม่รู้จอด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  เห็นตรงมาจัดสรรนี่หันไปนี่ปะ
ครับ อ่ะฮะ
เดี๋ยวซ้ายไปเลย
เข้าไปตรงซอกเนี่ยโอเค
ใช่เข้าซอกนี่ไปเลย นั่นแหละเพื่อนค่อยๆไปนะใจเย็นค่อยๆไปนะ ไม่ต้องรีบค่อยๆไป
ได้เลย
มีศพพวกมันตายอยู่แถวนี้สองสามคน
เดี๋ยวค่อยๆปล่อยไหลไปแล้วกัน
เออเฮียเขาเมืองแม่งแหลกค้าง โหลดแมปบ่ทัน
หาท่านในเมืองยังไม่เจอเลย เจอบ้างไหม
ไม่เห็นอะไรเลย เออเออเออแหลกเกิน ริวเพื่อนเราอยู่แถวไหนอะ
เพื่อนเราตอนนี้กระจายกระจายกันไปมุมแหละส่วนมากจะอยู่ข้างนอกกันไม่มีใครเข้ามาเลย
โอเคตอนนี้เพื่อนเราเพื่อนเราบวกคนเจ็บไปแล้ว
นี่ไงได้แล้วผมทำให้แล้ว
ริวตอนนี้เราต้องออกจากเขตตรงนี้เราอยู่คนเดียวไม่ได้เดี๋ยวเราโดนเราหลอยนอน
ฮัลโหล ทำได้แล้ว
แล้วเหรอ
ออกซ้ายเดินออกซ้ายทางรถระเบิดไปเลย
เดี๋ยวรับทราบ
อะไรเพื่อนออกไปเลย
จะไปกับเราไหมเนี่ยไอ้ตัวนี้
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บ
ไปแล้ว มีคนแบกคนเจ็บมาคนหนึ่งอ่ะ
จอดจอด เป็นหมอ
รถถังพาเพื่อนผมได้เลย
ไม่มีหมอว่ะเชื่อน่าจะเล่นหมอว่ะ
มาครับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นได้ป่ะเขาขึ้นไหนวะยัดเข้ามา
เฉยแล้วเพื่อนเจ็บ
มีหมอด้วย โอ้ย
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวถอนเดี๋ยวถอนเดี๋ยวถอนไปตรงเดี๋ยวถอนไปตรงหน้าเมืองเดี๋ยวผมคุ้มกันให้
หันตูดไปตามเขาป่ะ
เฮ้ยแม่งแบกมาไหนวะน่ะ
เพื่อนล่วงกันเต็มเลยโน้ต
ใช่เหรอ
เหลือแล้วเออตอนนี้ไม่มีใครอยู่อยู่ที่เมืองแล้วอ่ะมีแค่พวกเราแล้วก็อีกสองคนอ่ะที่ที่รอดนะดูดิ
เห็นละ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  ไม่ไม่มีใครเป็นหมอเลยเหรอ
รถถังเพื่อนข้างนอกก็แตกไปแล้ว เอ่อรู้สึกว่าตอนนี้ไม่มีหมอมาเลย
ชิบหายแล้ว เร็วเราลองคุ้มกันนะสองคนนั้นเร็วเดี๋ยวซ้ายไปเลยเดี๋ยวซ้ายตามสองคนที่แบกไปเลย
รับทราบ
เข้าไปนะเดี๋ยวโดนชนมันนะ
ได้
ไปครับไปครับแบกไปเดี๋ยวผมคุ้มกันให้
เอามาวางตัวเนี้ยนะ
เร็วเออไปจอดไปจอดบังเลยไปจอดบังเลยไปจอดบังข้างหน้าเลยจอดบังข้างหน้าไว้ กันกระสุนปืนจอดเพพอจอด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  ถอยหลังหน่อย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 
รับทราบ
โอเคจอดจอดจอดพอละโอเคเดี๋ยวเขารถไปฮอมาแล้วฮอมาแล้วเพื่อนฮอมาแล้วฮอมาแล้วหรือเปล่า
ประมาณนี้ไหม โอเคน่าจะเป็นหมอแล้วมั้งโอเคหมอมาแล้วโนตหายห่วงได้
หมอหมอมาใช่ไหม
หมอมาแล้วหมอมาแล้ว
โอเคพนุ่มไหวยัง หมอมาวะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปพนุ่มเดี๋ยวเราจะเข้าตีเมืองกัน
เขาขึ้นมากับเราไหม ไม่ขึ้นมาเขาน่าจะโด
หลบครับหลบหลบหลบ
โอเคเขาขึ้นมาเขาขึ้นมาเขาขึ้นมา
เร็วหันหน้ากลับไปเลยหันหน้ากลับไป โอเคนั่นแหละสวย โอเคเดี๋ยวค่อยๆเดินตามค่อยๆเดินตามถนนนี้ไปนะค่อยๆเดินตามถนนค่อยๆเดินตามถนนนี้ไป
เดี๋ยวมุ่งหน้าไปข้างหน้านะ ได้เลย
ไอ้ใครยิงเล่นวะเนี่ย
หมอเขายิงอะไร หมอเขายิงอะไรวะ
ไม่รู้
ไม่เห็นอะไรเลย
แล้วเข้าสะพาน
หมอยิงอะไรครับเนี่ย
แล้วก็หนักด้วยคิวออก
เดินตามเดินตามเดินตามไปเลย
มาเดี๋ยวผมเปิดเอง
เดินค่อยๆเดินนะใจเย็นในเมืองในเมืองเราต้องค่อยไป
ไปเลยครับไปเลยครับ
ได้ ไหนวะ
หาก่อน ช่วยหาด้วยว่ามีอะไรน่าสงสัยทางไหนไหมเดี๋ยวจะได้ลูกฮีทอัดเข้าไปเลย
ลูกยีทะลุบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางซ้ายเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายซอยซ้ายนี่ไปเลย ทางซ้าย สวยเพื่อนนั่นแหละตามเข้าไปตามทางเข้าไป
วุ้นรถจะเด็ด
อ้าว
เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ยไอ้ตรงไอ้ตรงเขียวๆข้างหน้ามันยังมีอยู่นะ
ขอบคุณครับ
กูติด อ่ะบนเนินนะนะ
ใช่บนเนินยังมีอยู่
จะเข้าไปเคลียร์ไหมล่ะ
เดี๋ยว
คานแมนใครวะ
เห็นปะมันนั่งอยู่ไหนปะ เพื่อนเอาปืนกลสาดดิใกล้มากไม่อยากใช้ลูกฮีทลูกฮีทเหลือน้อยแล้วเอาเลยเพื่อนเอาเลย
ได้เดี๋ยวจะเอา รับทราบ
เห็นปะสามตัว
ระยะกี่เมตรวะเนี่ย
โอ้ระยะ สามร้อยสามร้อยสิบสองเมตร
โอเค
โอเคค่อยๆค่อยๆหยอดซ้ายซ้ายขวาตัวหนึ่ง
รับทราบ โอเคเคลียร์
โอเคอันนี้มิดดาว เพื่อนเดินหน้ากันต่อเลย
รับทราบ
เราต้องพยายาม
มีใครพอจะเห็นตำแหน่ง sniper ศัตรูไหมครับ
โอ้โหคือยิงอะไรอ่ะ
บอกตำแหน่ง sniper เลยครับเดี๋ยวรถถังจะจัดให้งามๆ
เอ่อผมยังหาไม่เจอเลยเนี่ยยิงผมใหญ่เลยเนี่ย
ไม่เห็นนะ
รถในบ้าน
ไหนหลังไหน
บ้านซ้ายบ้านซ้าย นี่หลังนี้เลย
เราจะแดดเพื่อน
เฮีย
มันยังไม่ตายเหรอวะน่ะ
ยังอยู่ปะ เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
เอาเพื่อนปืนกลดีปืนกลดีกว่ากระสุนน้อยแล้ว
ปืนกลไม่ทะลุเหรอวะเนี่ย โอ้โอเคเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยโอ้โหเหี้ยอะไรวะน่ะ
เอาเรื่องว่ะ โดนแย่งผลงานเฉย
เอาละเพื่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอรอโอเคเห็น sniper ละ โอเครับทราบผมเห็น sniper ละเพื่อนเห็นดูดูปากกระบอกปืนดูปากกระบอกปืน
ไหน อ่ะฮะรับทราบ
เอาปืนส่งไปเห็นปะข้างบนเห็นปะ ข้างบน
โอเคกำลังส่องเข้าไปโอเคเจอแล้ว
เอาละเพื่อนเอามันเลย โอเคผมผมเห็นผมเห็น sniper ละกำลังจัดให้งามๆ
เฮ้ยไม่โดนอ่ะ เอาปืนใหญ่ยิงมันติดเนินอ่ะเนี่ย
ไม่ได้ว่ะ
โหดร้ายอ่ะ
ผมหา sniper ไม่เจอ
มันติดเนินว่ะเห็นไหม
ผมเจอ sniper แล้วผมเจอ sniper แล้วริว
ตัวบนนั้นเนี่ยแต่มัน ติดเนินอ่ะ
เอางี้ขับขึ้นไปล่อมันเลย
ได้รับทราบ
ไหนอ่ะไหนครับ
คอยสอยเพื่อนเราใช่ป่ะ
ดวนไม่ไหวอ่ะหาไม่เจอ
ได้เวลาที่มันต้องชดใช้กรรมแล้วว่ะ
มันต้องชดใช้กรรมที่ยิงเพื่อนเราเพื่อนจัดมันเลย
อ๋อเมื่อกี้มันยิงพลาดแหกเลยว่ะ
ใช่ เล่นมันซะ
แหกมาดิ ขอเจอแบบตัวต่อตัวเดี๋ยวนี้
เอ่อใครถ้าถ้าใครเห็นรถถังผมนะผมที่ผมที่ทางที่ผมกำลังขับไปนั่นแหละ sniper อยู่ทางนั้นข้างบนเนินเขา
มาแล้วจ้ามาเสิร์ฟที่
เข้าไปเสิร์ฟมันเลย
คุณมาให้ร้อนๆเลย โอ้โห เออ ยังไงโอ้ยโน้ตมันถือบ้องมาโน้ตโอ้
ฮะ
โน้ตมีอะไรเห็นไหมเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย
อู้อู้ชิชิ
โน้ต
เอ้ยรถถังระวังมันใส่มันใส่มันใส่
โน้ต
ถอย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 มันใส่บ้องใส่บ้องถอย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 
บ้องแล้วมันใส่บ้องแล้วมันจะยิงแล้วน่ะ
ยิงไอ้โน้ตยิง
โอ้ย
นี่เรามาแล้วเราต้องยิงแล้วโน้ต
มันยิงขา
อืม
มาแล้วเพื่อนเอาเลยจังหวะนี้
เออนี่แหละเคลียร์
ไอ้เหี้ยริวเก็บหมดเลยสวยเพื่อนกะจะให้ถอย ทางซ้ายตัวหนึ่งทางซ้ายไม่อยู่ทางซ้ายไม่อยู่
ไหนวะ
โอเคเรียบร้อยครับบ้องก็บ้องนะฮะรถถังเคลียร์ให้แล้ว
รถรถ
เมื่อกี้ไม่ใช่แล้วนะที่ไม่ถอยอ่ะกูเปลี่ยนไม่ทัน
<laughs> เดี๋ยวเพื่อนขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นขึ้นไปอีก
นี่ไง นั่งนั่งอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เห็นแล้ว
เอออุ้ยโน้ตเวลายิงรถถังมันสะดุดด้วยว่ะ
ใช่เหรอ
เออลองยิงดิอ๋อไม่ใช่มันสะดุดหินโอ้
ใช่ โอเคครับตอนนี้บนเขาที่พลซุ่มยิงฝั่งศัตรูซุ่มอยู่ผมเคลียร์ให้ละงามๆเลย
เคลียร์แล้วครับ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ริวยังมีอยู่
ไหนวะ
เฮ้ยเชี่ยมึงชนมันตายแล้วไม่ต้องละมึงชนมันตายละ
โอเค สวย
เพื่อนถอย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 
ลงล่างเลยนะ
ไม่ใช่เออกับโอเคโอเคนั่นแหละ เห็นเห็นทางเขาที่ควันควันเพื่อนเราเยอะป่ะ
ล่าง
นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละจอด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 เลย
ไหนวะ อ๋อโอเคโอเคโอเค โอ้เป็นอันนี้เลยนี่หว่าโน้ต บ้านมันเลยนี่
ใช่เพื่อน เราจะเล่นมันตรงนั้นแหละ
ได้มีเท่าไหร่ใส่เข้าไป
ไอ้คิวกู
ช่วยหาหน่อย
รับทราบ
โอเคเห็นแล้ว เอ่อตอนนี้มีกองกำลังทางฝั่งศัตรูเอ่อบินเข้าทางอ่าไม่ใช่บินดิเรียกว่าเดินทางเข้าอ่าทางทางค่ายของมันค่อนข้างเยอะครับประมาณห้าถึงหกคน เดี๋ยวเราทางจะ support ให้ครับ
ที่เลยที่เลย
โอ้โหยิดโด
ที่ไหน
แจ่มไปเลยโน้ตบอกแล้วให้กินข้าวมันไม่กินข้าวเป็นลมไปเนี่ย
ได้ป่ะริวจัดการซะตัวนั้นอะ
โอเค
สุดยอด
<laughs> ชิงไปนู่นเลย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
โหลดฮีทแป๊บ
เคลียร์ว่ะ
ด้วย
โอเคมีลูกฮีทสำรองอีกสิบสองนัด
โอเคโอเค
วิ่งไปไหนหนูวิ่งไปไหน เฮ้ยไอ้กูโหลดฮีท เอาฮีทไม่ทำงาน
ได้ เดี๋ยวยิงอันนี้ให้โอเค
เออเสือยิงไปเลย
เอ้าไม่ตายวะ โอเค
ได้เพื่อน เยี่ยมมาก โอเค
ตอนนี้เราน่าจะ
ยึดได้หรือเปล่า เรียบร้อยเพื่อนเราเคลียร์แล้วภารกิจเสร็จ
ได้ได้
เอคิวเคลียร์ไหมครับ
สิ้นภารกิจที่สอง
โอเคเคลียร์ครับขอฮอมารับด้วย
เชดเคลียร์เหรอ โห
เดี๋ยวเพื่อนมันยังมีศัตรูอีก
ขอท้องมารับแล้วครับ
เห็นละ
ไหนวะ
เห็นละตู้แดง
regroup ครับ regroup regroup เลย
ตู้แดงตู้แดง
ดูแดงรับทราบ
ฮู้
ผมเป็นทนายอยู่ห่างมาหนึ่งกิโลอ่ะจะกลับมารับผมหรือจะให้ผมวิ่งไป
โอ้ระเบิด
เพื่อน regroup regroup เพื่อนเลยเพื่อนไปไป
เค
regroup เพื่อนเลย
regroup รับทราบไป
Roger that here we go regroup เพื่อน regroup
วู้ ดูผลงานหน่อยสิวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเป็น commander แบบต้องหัวโชว์หน่อย
ไม่ต้องเป็นห่วงรถจะแอบหรอกผมติดตั้งซี
ไอ้หัวโชว์
โฟร์ ไว้ที่รถแล้วอีกสี่สิบวิจะระเบิด
ระวัง ต้นไม้เกี่ยวเกี่ยวหัวนะเว้ย
มาฟอสขึ้นมา
ได้เพื่อนได้ได้
อ่า
ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่เขาแปดแปดเนี่ยครับ
เบาเพื่อนเบา
มาครับกลับเบสกลับเบส
เฮีย
รถตลอดติด
ขึ้นมาเลย
ซี โฟร์ นะ
regroup เพื่อน regroup เพื่อน
มา
ทิ้งรถทิ้งรถแล้ว ซี โฟร์ มันติดอยู่ที่รถ
ลองเพื่อนลองเพื่อนลองเพื่อน
ได้เลย ไอ้นี่มาโชว์ตัวหน่อยเว้ยโชว์ตัวหน่อยเว้ย
ขึ้นเครื่องครับ ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่อง
ฮีโร่ผู้กล้าผู้ไม่เอ่ยนามนี่
เฮ้ยเฮียกูค้าง
เป็นไงล่ะครับ เอ๊ะ
โอเคได้ละ
ถ่ายกันหมดเลย ถ่ายกันหมดแล้ว
โอเคเห็นละ โอเคพวกเรา ยินดีต่อการรับชัยชนะครับเดี๋ยวทางรถถังจะขอ ตามสมทบทีหลัง
ไปเลยครับไปเลย
ยอด
เอาแล้วเร็ว ได้เวลากลับบ้านแล้วเพื่อนเมียเรารออยู่
เวลากลับบ้านเวลากลับบ้าน
เออแบ็คแบ็คฮอปจอดรับผมหน่อยครับ
ภารกิจเสร็จสิ้น กลับบ้านเพื่อนกลับบ้าน
กินติดไว้ไม่คิดว่าจะรอดมาโนต
ขอบคุณมากครับผม
ว้าว
ดูดิที่มีรถจี๊ปนำด้วยตามถนนมาเลยตามถนนมาเลยนั่นแหละสวย
จิ๊บรับทราบไป
ดูนะเดี๋ยวขอจัดบ้องให้มันดีๆก่อน จัดบ้องมันขอจัดขออนุญาตจัดบ้องให้มันตรงๆแป๊บ
ได้ความเฟี้ยว
รถถังมีทูคิดปะครับ
อ้าวคนนี้จะไปด้วย
มีครับมีครับรถถังมีครับรถถังมีเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าครับเดี๋ยวกลับบ้าน
ผมซ่อมขอซ่อมไป
เขาจะไปกับเราไหมคนนี้
เอาละมูเฮากลับบ้านดีกว่าไปลุยกันเลย
ไม่เข้าเบสรีอาร์ก่อนนะครับพอ
เปิดไฟป่ะเปิดไฟป่ะเปิดไฟได้นะ
กลับบ้าน เอาเลยเอาเลยไปกลับบ้าน ไปเว้ย
ไป
แวะแวะเบส
ขอบคุณครับ
ไปกันดีกว่า
หน่อยได้ไหมผมขอที่เบสแล้วกัน
ขอเขาที่ซ่อมรถไปซ่อมรถเขาโอเค
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวพาส่งเบสก่อน
เขาตามมา
โอเค
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ mission เสร็จสิ้นแล้วนะครับตอนนี้ mission เสร็จสิ้นแล้วนะครับตอนนี้กำลังกลับบ้านนะผมกับเจ้าริวภารกิจเสร็จสิ้นแล้วครับ
Yes
yeah กลับบ้านดีกว่าเมียเรารออยู่
แทบตาย เย่มีไอ้โน้ตเป็นผู้ชายล่ำบึกซะด้วย
ใช่ เอ้ยอย่าพูดทางนั้นสิริวมันไม่ดี
ให้ตายสิ
ตอนนี้หน่วยกองพลรถถังที่สามสิบเอ็ดกำลังกลับบ้านโอ้โอ้โอ้ชิต
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้า
ระวังแล้วไอ้เคียนี่ก็ขับแรงเกิน เออริวขับตามถนนเท่ๆหน่อยเออ
ได้เลย
ไป
ไปเว้ยไปเว้ย
ตอนนี้เจ้าริวเป็นพลขับให้ผมนะครับส่วนผมเป็น
ไม่คิดว่าจะรอด
commander กับพลยิงนะแล้วก็ ตอนนี้เราผ่านเรื่องร้ายๆกันมานะครับสอง mission นะ
yes
yeah กลับบ้านกันดีกว่า
เกือบตาย
เอาเลเซอร์ฉีด
ก็สำหรับใครที่มีอาม่านะครับอยากจะเล่นกับผมสองคนเนาะอยากเล่นกับผมสองคนทั้งเจ้าริวแล้วก็ผมเองก็ทักกันมาได้นะครับทั้งช่องของริวเองแล้วก็ช่องผมเองเลยนะครับ
เบสเบสมีเครื่องบินข้าศึกบินรอบๆ
เปิด Air Defense ที่ base เลยครับ
ทักมากันได้นะครับถ้าเกิดว่าอยากเล่นกันเป็นทีมเนาะผมผู้ผมชอบกันแนวนี้อยู่ละ โอเคเดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับ mission นี้ผมรู้สึกว่า ดีใจมากแล้วครับที่ได้กลับบ้านนะ
รถถังรถถังรถถังด้านซ้าย
โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
มันอยู่อีกฟากนึงถัง
โอ้ยห้าโมงเย็นแล้วต้องรีบต้องรีบ
บินลงตรงปุ๊บได้ไหม ต้องเป็นบุญรอนนะถึงลงได้ เย่ เปล่า